เรื่องของเศรษฐกิจในประเทศนะครับตอนนี้หลากหลายหน่วยงานพยายามระดมกำลังกันนะครับรวมถึงเรื่องของการเชื่อมโยงผู้ที่มีจิตศรัทธาในการช่วยเหลือบุคลากรแพทย์และพยาบาลนะครับในการสู้กับภัยโควิดในครั้งนี้ล่าสุดนี้เองนะครับทาง ทรูมันนี่ชวนคนไทยนะครับร่วมบริจาคซื้อเครื่องช่วยหายใจแบบไฮโฟลว์นะครับผ่านทางแอป TrueMoney Wallet ครับ รายงานล่าสุดนี้นะครับมาจากทางคุณมนศินีนาคปนันนะครับซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการร่วมบริษัท Ascent Money จำกัดท่านก็บอกว่า True Money ขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจในการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าทุกท่านที่กำลังทำงานอย่างหนักนะครับเพื่อต่อลมหายใจผู้ป่วยโดยการบริจาคสมทบทุนจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจแบบไฮโฟลว์รวมถึงอุปกรณ์การแพทย์ที่จำเป็นเพื่อมอบให้โรงพยาบาลที่ขาดแคลนเป็นจำนวนเงิน1 ล้านบาทผ่านมูลนิธิหลักประกันสุขภาพไทยในโครงการทุกภัยไทยช่วยกันพร้อมเชิญชวนพนักงานและผู้ที่สนใจร่วมบริจาคผ่านช่องทางต่างๆของมูลนิธิครับรวมถึงช่องทางบริจาคผ่านแอป True Money Wallet โดยเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์นี้จะถูกมอบให้มูลนิธิโดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยให้ทีมแพทย์และคนไทยทุกคนสามารถฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สำหรับประชาชนที่มีจิตศรัทธาสามารถบริจาคผ่านช่องทางต่างๆดังนี้นะครับ 1. ผ่านทางแอป True Money Wallet สามารถบริจาคได้ตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไปโดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง 2. บริจาคผ่านทางบัญชีออมทรัพย์มูลนิธิหลักประกันสุขภาพไทยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติเลขที่ 02 019 852 8890 นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะร่วมในช่วยกอบกู้วิกฤตโควิด -19 ในครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ